ทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีมาณโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างสูง และต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน มาณที่นี้ด้วยความเคารพยิ่งณจิตกาธานที่อยู่เบื้องหน้าของท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านอยู่ในขณะนี้ คือสรีระเรือนร่างอันปราศจากดวงวิญญาณของนายธวัชพลแดง ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นผู้หนึ่งที่เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรม โดยปกติแล้วนายธวัชพลแดง ท่านเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรีที่งดงาม มีความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตเมตตาเป็นกุศล ทั้งยังมีความเลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความวิริยะอุตสาหะขยันอดทนซื่อสัตย์สุจริต จนเป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานมาโดยตลอด ดังนั้นนายธวัชพลแดงจึงเป็นที่รักของภรรยา ผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้องพ้องเพื่อนลูกๆหลานๆตลอดจนญาติทุกๆคน อีกไม่นานเราเรือนร่างอันปราศจากดวงวิญญาณของนายธวัชพลแดง ก็จะมอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านและผงธุลีไปในที่สุด ด้วยการประกอบพิธีฌาปนกิจศพตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามต่อไป กระผมนายเสน่ห์สมสุข สมาชิกสภาเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพให้ทำหน้าที่พิธีกรในงานฌาปนกิจศพของนายธวัชพลแดงในวันนี้ เพื่อเป็นเกียรติและอนุสรณ์แด่คุณงามความดี กระผมขอนำเอาอัตชีวประวัติของนายธวัชพลแดงมานำเรียนให้ท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้รับทราบผลสังเกตดังต่อไปนี้ ชาติกำเนิด นายธวัชพลแดงเกิดเมื่อวันที่ 5 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2496 ที่บ้านธวัชอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรชายคนที่ 3 ของคุณตาชัยพลแดง และคุณยายผลพันแดงมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน6คนดังนี้ 1. นางปานีข้าวหอมถึงแก่กรรมแล้ว 2. นายณรงค์พลแดงยังมีชีวิตอยู่ 3. นายธวัชพลแดงผู้วายชน 4. นางสาวพัทราพรพลแดง 5. นายพงษ์พนพพลแดง และ 6 นางสาวเข็มพีราพลแดง การศึกษาระดับการศึกษาชั้นประถมศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนมิชชั่นอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ชีวิตการสมรส นายธวัชพลแดงได้สมรสกับนางสาวประภัยนิติยานันท์ซึ่งไม่มีบุตรร่วมกัน ประวัติการทำงาน หลังจากที่จบการศึกษาแล้วไปเป็นพนักงานเดินตัวหนังโรงหนัง ภาพยนตร์เฉลิมศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาย้ายเป็นพนักงานวาดภาพและเขียนป้ายโฆษณา ที่โรงภาพยนตร์อุบลราชธานี และต่อมาได้รับการบรรจุเข้าเป็นพนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี จนเกษียณอายุราชการเมื่อปีพ.ศ.
2546 วาระสุดท้าย โดยปกติแล้วนายธวัช พลแดงท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี ไม่ค่อยมีโรคภัยมาเบียดเบียน ก็เนื่องจากรู้จักดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี และด้วยวัยที่สูงขึ้นสุขภาพที่เคยแข็งแรงกลับถดถอยไปตามวัยของสังขาร เมื่อเดือนเมษายน 2567 นายธวัช พลแดง มีบริเวณแขนและขาเกิดการกระตุกอย่างรุนแรง ภรรยาและญาติญาติได้นำเข้าทำการตรวจรักษายังโรงพยาบาลวารินชำราบ แพทย์พยาบาลให้การรักษาเป็นอย่างดีแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น แพทย์จึงได้ทำการส่งตัวเข้าทำการรักษาต่อยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ซึ่งคณะแพทย์ได้ตรวจรักษาอาการเป็นอย่างดี และตรวจพบว่าเส้นเลือดฝอยแตก แพทย์จึงได้รักษาจนอาการดีขึ้นตามลำดับ แพทย์จึงได้อนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านและพบแพทย์มาเป็นระยะ กระทั่งวันที่ 4 มกราคม 2568 นายธวัช พลแดงกลับมีอาการ ความดันโลหิตต่ำเนื่องจากโรคเดิมกำเริบ ภรรยาญาติพี่น้องได้นำเข้าทำการตรวจรักษาโรงพยาบาลวารินชำราบอีกครั้ง ท่ามกลางการดูแลจากคณะแพทย์พยาบาล ภรรยาลูกๆหลานๆญาติพี่น้องที่มาเฝ้าปฏิบัติด้วยความห่วงใย แต่ในที่สุดนายธวัช พลแดงก็ไม่อาจฝืนสัจธรรมและความเที่ยงแท้ของสังขารได้อีกต่อไป พร้อมกับการหลับตาของนายธวัช พลแดงที่ไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกด้วยอาการสงบ เมื่อเวลา 20:10 น.สิริอายุได้ 71 ปี จากการจากไปของนายธวัช พลแดงในครั้งนี้ ยังความเศร้าโศกเสียใจมายังบัญชาผู้ภรรยาผู้บังคับบัญชาญาติพี่น้องพ้องเพื่อน ลูกๆและหลานตลอดจนญาติมิตรทุกคนไปอย่างไม่มีวันกลับ กุศลกรรมใดที่เป็นกรรมดีที่นายธวัช พลแดงที่ได้สร้างสมมาเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ขออำนาจแห่งคุณงามความดีจงเป็นพลวัตปัจจัย เป็นแสงสว่างแห่งธรรมนำทาง หนุนส่งให้ดวงวิญญาณของนายธวัช พลแดงจงประสบแต่ความสุขความเจริญในทิพยมานสวรรค์ ขอจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ ครับและในโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้ร่วมนั่งสงบนิ่งเพื่อน้อมจิตส่งดวงวิญญาณของนายธวัช พลแดงให้เข้าถึงและไปสู่สุคติในสัมปรายภพต่อไป ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ซึ่งในวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านทิติประสานสอน รองเลขาธิการสภาการศึกษา ให้เกียรติมาเป็นประธานในงานฌาปนกิจศพของนายธวัช พลแดงในวันนี้ และในโอกาสนี้ก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านทิติประสานสอนประธานในพิธี ได้กรุณาทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีประชุมเพลิงตามลำดับ ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีรัตนบล รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีและเจ้าวาดวัดบดินทรารามพิจารณาชักผ้าไตรบางสกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ครับลำดับต่อไปจะเป็นพิธีวางดอกไม้จันทร์ ในโอกาสนี้กระผมขอกราบพระราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปได้วางดอกไม้จันทร์ขอกราบพระราธนาที่ความเคารพอย่างสูงครับ
ให้เพิ่นลงทางนี้เบิดเนาะ
หลังจากที่พระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมสุนทการให้กับนายธวัชพลแดง รับดอกไม้จันทร์วางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วให้ลงบันไดทางด้านทิศใต้นะครับรับของที่ระลึกจากลูกๆหลานนะครับ ออกทางซ้ายเลยนะครับ ครับในวันนี้กับผมในนามตัวแทนของเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านทิติประสานสอน รองเลขาธิการสภาการศึกษาที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงานฌาปนกิจศพของนายธวัชพลแดงในวันนี้ไว้ณโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งและต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้สละเวลามีค่าของท่านได้มาร่วมสุนทการให้กับนายธวัชพลแดงในวันนี้เป็นณโอกาสนี้ด้วยความเคารพยิ่ง สำหรับในวันพรุ่งนี้เราก็จะมีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เช้าร่วมทำบุญตักบาตรนะครับในเวลาประมาณ 7 นาฬิกาก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ยังมีเวลาว่าง ร่วมประกอบพิธีร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ